ได้เงินบอกข่อยว่าซื้อเอาศูนย์ห้าเขาสู้กันเนาะ
บ่
เขาว่าเลขที่ออกสี่ศูนย์ห้าเขาว่าข่อยก็ได้ซื้อนั่นได้ร้อยได้ร้อยกว่าอยู่หรอกว่า
โอ้ได้หลายบาทอยู่ตัวซั่นน่ะ
อ่า บัดก็มาซื้อนั่น ก็ลุยตัวบ่ได้
ค่ะ
ซื้อเก้าหามาออกเก้าสี่เป็นจะจังเนาะหัวแท้เนาะมันอะไรหยังหัวโอ้ยก็ว่าข่อยตากเดี๋ยวข่อยปลูกข่อยไปเฮ็ดเพราะไง ข่อยไปปลูกผู้เดียวปลูกผักอีตูอีตีเด็ดๆ
อ๋อปลูกผักอากาศมันร้อนเนาะแม่เนาะ
โอ้ฮ้อนได้มื้อนี้เอาจังได๋
ร้อนแฮง
จัง
จังว่าร้อนร้อนจังว่า
โอ้ยข่อยบอกคนคนถึกไงต้อยถึกเป็นแสนพุ่นเนาะ
ฮะ
ไอ้ต้อยถึกเป็นแสนพุ่นเนาะ
บ่
อืมเพิ่นเบิ่งเงินเนาะ
โอ้แล้วถูกหลายติแม่
บอกเขาว่าต้อย
แม่บอกเพิ่นว่าจั่งใด
โอ้ยก็บอกเพิ่นซื้อศูนย์ห้าตัวเพิ่นซื้อติเนาะ
บอกเพิ่นซื้อศูนย์ห้า
เออเพิ่นเป็นคนขายเพิ่นก็ให้อยู่หรอกว่าพันหนึ่ง
ค่ะ
พอก็ซื้อเพิ่นเพิ่นร้อยกว่าบาท
โอ้
แต่นั้นอาต้อย โอ้ยมันก็อันซ่าว่าอันนั้นสิถือคนหลายตัว
แสดงว่าแม่บอกหลายคนอยู่เนาะซั่นน่ะ
โอ้ยตลาดน้ำทุ่มนมถึงพวกละสิบบาทเก้าบาทนั่นน่ะ
ค่ะ
มันออกมันออกหาศูนย์มาออกหาหนึ่ง
จ้ะแม่นอยู่พ่อ
สีส่วน
หาศูนย์หาหนึ่งมาออกศูนย์มาเด็กแม่ซื้อเก้าหาหาเก้าซื้อบักหลายหนึ่งเจ๊จะมาออกสี่เก้าเก้าสี่เนาะ
ทั้งสองหมดติด
งวด
โอ้ในไลฟ์งวดติดตัวนี้
มัน
อันที่
แม่ว่าดีแม่
ที่ไปขอปู่ปู่องค์ดำอันงวดนั้นคือหลุดเนาะแล้วก็หลังจากหันมานี่
พอเห็น
อะไรโอ้
แม่เข้าสองงวดแม่นบ่พ่อ
ข่อยมา ตัวเฮามาทำปูองค์ดำมาบัดนี้ ก็ขึ้นไปขึ้นมา
ค่ะ
อิหยังก็ให้มันออกกลางก็เฮ้ย มันออกกลางก็หัวน่ะ เฮาไปแม่
เออปูกำ เฮา พอไป
สี่เจ็ดตอนนั้นแม่ซื้อตอนนั้น
บ่มันออกแม่
สามเจ็ดสี่เจ็ด
สี่ห้าบ่ครับ
ไม่ว่า
ว้ายข้อยก็กินแต่เลขเหล้าทุกวันทุกวันอยู่เด้
ฮะ เอ้าแม่
มานเล่า
อ้าว
หมานลาวซั่นบ่หมาน
ตัวนี้
เนี่ย
ลาวติ
ได้เดี๋ยวมาซื้อสองมื้อล่ะจะเมียมาซื้อดอกกันดอกเอี่ยมเจียวมาเสียวขึ้นว่ะ
ค่ะ เออ
ถือช่วยเสียตัว ไอ้เนี่ยซื้อได้เดี๋ยวหาสี่สี่หาเก้าสี่สี่เก้าซื้อไปไปแล้ว
เลข เอามาแต่ไสวะเลขลาวนั่น
ไว้ก็ เอาก็ ขึ้นว่างให้ก็ไปมันโหลดแล้วนำมันไป
อ๋อคิดมักตัวใดก็เอาตัวนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวมาว่าอะไรสิใจ
คิดมักตัวใดก็เอาตัวนั้นล่ะว่าติ
บ่เมื่อนั้นติใครแม่นซื้อก็สิอัน สิแม่นซื้อหาศูนย์มันก็ออกหกศูนย์มื้อได้บ่ซื้อดอกบ่ได้ซื้อดอกหลายมื้อแล้วบ่ได้ซื้อ เนาะว่าไงบ่ได้ซื้อหลายมื้อแล้วเนาะ
อืม ค่ะ แสดงว่าไอ้งวดลาววังหันแม่บ่ได้ซื้อเนาะบัดนี้มันออกวันพุธเด้แม่มื้อนี้มันบ่ออก
บ่เขาบ่ได้ซื้อ
มื้อนี้บ่ออกวันจันทร์น่ะค่ะ
อืม ข่อยบ่ได้ซื้อหลายมื้อแล้วว่าหัน
ออกวันพุธ
เขาเป็น
อาทิตย์สองอาทิตย์ก่อนๆเฮาข่อยซื้อแต่ละสองมื้ออยู่นี่
เขาจะรับ
อันเลขน่ะคิดอยากซื้อก็ซื้อเลยบ่ค่ะ
เอาข่อยซื้อมันน่าเรียม
ห้างเทียมันก็เขาห้างเทียมก็หลุด
อ้อ
ได้ยินตาว่า ได้ยินพ่อเฮงว่าแม่เนาว์ฝันดีอยู่ฝันมาจากไหนเราความฝันให้ฟังไงเอารัฐบาลไทย
โอ้ยข่อย ฝันอัน
ฝันว่าจั่งใด
พี่โอข่อยฝันว่าพระไงปั่นข่อยฝันว่าพระไงปั่นไปข่อยฝันว่าข่อยไปตลาดน่ะไปพูนข่อยหลงทางข่อยต้องคุมต้องที่ว่ากัน
ครับ
ค่ะ
ฝันว่าไฟมันไม่แง่อันนั้นว่าอันมึงมาแก่กว่ามันว่าบักป่านตายตายอยู่จ้าอยู่ก็ว่า
อืม อืม
มันตายแต่บ่ายสามตายเมื่อวานมึงไปนอนอยู่ไสอีน้องพุ่นน่ะยายการว่ายายการสิแงกคุมฝากตีใจไปแม่
ค่ะ
เป็น
โอ้ฝันว่าเพิ่นตาย
เอ้า
เรื่องการสองหมดที่กูเรียกหาศูนย์กับหาหนึ่ง
ค่ะ
อ๋อคันมันมาหันก็สิได้เงินอยู่
หมดว่ามันผ่าน
ฝันว่าเขาเจ้าตายแล้วจั่งใดบัดนี้แม่
ข่อยข่อยเอายุบระบ้าข่อยเราตายหาสิบหาพ่อใหญ่แห้งว่าเราได้จักปีพ่อใหญ่หาสิบหา
ห้าสิบห้าปี
ย่าเออยายนั่นว่ามึงคือบ่ไปเมืองบักป่าแหน่มันตายแต่บ่ายสามโอ้ยข้อยก็บ่ได้ไปเมืองแล้วเนาะ
ค่ะ
ตายอยู่ไสอยู่ไปเมืองเด้อว่าซั่น
อืม
ข่อยได้ถามพ่อใหญ่เพิ่นว่าได้เราได้หาสิบห้าปี
ค่ะ
ผู้พ่อนั้นนะบ่าวข่อยพูดก็จังว่าข่อยเท่านั้นแหละซื้อดอกว่าข่อยบ่มันซื้อรางวัลที่สี่ก็ลุยเนาะเท่าลุยตัวเดียวเนาะซื้อเงินเบิดหกใบบาทบ่ซื้อดอกรัฐบาลไทย
อืม
ฝันเห็นเพิ่นหลายมือหรือบ่แม่
โอ้ข่อยฝันเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ล่ะ
อืม
ข่อยว่าเด้อเราห้าสิบห้านี่ไปไงปะ
อืมอายุเพิ่นน่ะบ่ครับ
แม่เออแม่ไงกันที่แง่คุ้มตีใส่แม่อัน
ครับ
บะหมู่บ้านหมู่ให้บ้านหมู่ข่อยนี่
ซอยตีไส้น่ะบ่
เออแล้วว่าอีเนาเพิ่นว่าอันมึงคือบ่ไปเมืองป่านแน่เพิ่นว่าเพิ่นเป็นหยังไรแม่ไงมันตายเท่าเมื่อวานนี่เพิ่นว่ามันตายบ่ายสามมึงหยังก็ว่าไปมึงเพิ่นว่า
แถวๆนั้น ค่ะ อืม ค่ะแม่
ข่อยว่าโอ๊ยบ่ได้ไปเมืองแล้วเนาะข่อยว่าไผสิจักว่าผู้ใดตายข่อยว่าพ่อใหญ่นี่ปลุกข่อยไปตลาดโอ้ยซื้ออายุพ่อใหญ่ปานบ่สิซื้อสิซื้อแปดห้าห้าแปดปานนั้นก็เป็นแปดอายุเรา
ค่ะ
อืม
ห้าสิบห้าปีข่อยว่า
แปดห้าห้าแปด
ข่อยสิซื้อ
อายุเพิ่นห้าสิบห้าปี
แล้วก็ห้าห้าห้า
ตาปาน
เออพ่อใหญ่เนี่ยฝันกับแปดเนาะ
เป็นแปด ปานแปด
ปอ
ตายเนาะ
ปอปลานี่เป็นแปดติแม่
แปดตัวพ่อใหญ่ปานพ่อใหญ่ว่าข่อยได้ถามพ่อใหญ่พ่อใหญ่แล้วได้จักปีพ่อใหญ่ว่าแล้วได้ห้าสิบห้าปีแล้วตายห้าสิบห้าปีนะว่าข่อยนี่เฮียนเขาพอเขาอีอื่นเขาอีขี้
โอ้ อืม ค่ะ
แต่ว่าบ่บ่คันคันสิได้เลขฮู้จักโลดเด้มันบ่คันสิได้คัน
มันเป็นจั่งใด
คันเลขออกนี่มันได้โลดเนาะพ่อใหญ่เห็นบ่ข่อยว่าสิซื้อเก้าจี้ว่าข่อยฝันว่าอั่นพ่อใหญ่อันนึงพาหลานอันสิพาหลานไปขึ้นนกไปแล้วมันก็ขึ้นมันก็ตกลงมามันขึ้นบ่ได้มันว่ามันสูง
ค่ะ
เพราะว่าผู้เฒ่ามันก็เก้า เก้าสี่อุ้ย บ่แม่นอ๋อแม่นเก้าหาดีกว่า
<laughs>
<laughs> เสียดายเนาะ
เรียกเก้าหาแล้ว
ครับฝันแม่นนะบ่เอา
โอ้
โอ้ยเพิ่นไงหัวอะไรอยู่
อะฝันว่าจะได้ก็เก้าสี่หันว่าจะได้ก็
อันข่อยฝันว่าพ่อใหญ่อันนึงกับหลานพ่อใหญ่สิพาไปขึ้นนกว่าสั่นนะว่าบักอันมันก็ซ้ำบักผู้เทศหลานน่ะเดียว
<laughs> ค่ะ ค่ะ
มันได้เดี๋ยววังพ่อใหญ่ว่าสั่นมันสูงข่อยขึ้นบ่ได้เด้ว่าสั่นมันว่า
ค่ะ
ขึ้นให้กูมั่งกันน่ะว่าสั่นมันน่ะมันกระแตกกระแตกขึ้นไปฮอดครึ่งมันตกลงมา พ่อใหญ่มันก็ให้ มันยังตกข่อยขึ้นบ่ได้มันสูงว่าสั่น
ค่ะ
มันสูงว่าสั่น ขึ้นอีกก็น่ะ สองแท่สามเอาเอาแท่ที่สามมันขันมันขึ้นบ่ได้ก็จังเศร้าเพิ่นว่า
ค่ะ
ทีนึงมันก็ตกแท่ที่สองตกแท่ที่สามมันก็ตกเนาะข่อยบ่ขึ้นอีกเด้ว่าสั่นมันว่าขึ้นให้กูมั่งว่าสั่น
<laughs>
ขึ้นไปมันว่าสูงมันขึ้นไประบืนตะแตกกระแตกก็ตกลงมามันว่ามันสูงข่อยขึ้นบ่ได้ <laughs> ก็สิข่อยบ่ว่าเอาได้เก้าสี่ข่อยเอาเก้าห้าห้าเก้ากับหกสี่สี่หก
อืมแสดงว่าฝันแม่นอยู่ฝันในเลขกันบ่มีโชค
โอ
ฝันใน้เก้าสี่ไปแล้วเก้าห้า
เอาเก้าหายังวะ
ครับ
ฝันฝันเพราะว่าได้เก้าสี่บ่แม่
อืมอืมข่อยนั่นนะว่าผู้เฒ่ามันก็เป็นเก้าเนาะ
อืม
มันก็
ตีเลข
เขาได้ซื้อหกสี่สี่หกเก้าห้าห้าเก้า
ค่ะ เก้าสี่บ่เอา
บ่ข่อยบ่เอาข่อยบ่เอาจ้ะเพราะว่าผู้เฒ่ามันก็เป็นเก้าน้อยทำ
อืม
ครับ
โอ้ยหวดศูนย์หานี่ควันคักแต่เด็ก
ตีเลขนี่เป็นเก้าสี่แต่ว่าบ่เอา
ข่อย ข่อยนอนอยู่หันข่อยฝันว่าเขาโซกันอีคำหอมพะนาเลขโซออกตัวไหนพะนะกลางเว้นแหม
ค่ะ ค่ะ
อ้าวสั่นมันว่า เลขมันก็สิออกสี่ศูนย์ห้าตัวพะนะ
อื
อืม
ห่วย
ม
ใครมันออกศูนย์ห้าลอตเตอรี่ก็ได้บักหลายมันบอกงานศูนย์
<laughs> โอ้
อ่าพอก็ฮะ
แสดงว่าถูกติดต่อมาหลายงวดแล้ว
เออหวดบางหันผาดแต่หวดนี่จังไหนบ่หวดนี่
ครับ ครับ
ไปยังเป็นบ้าอีกเราฝันจังซั่น
เอ่อ ตอนนั้นที่แม่ว่าว่าแม่ถือมาแล้วสี่งวด ประมาณสี่งวด
ถูกอยู่เลย
แล้วบัดนี้ก็คือไอ้ที่ช่วงที่ เฮาไปกินข้าวนำกันนะแม่ก็หลุดงวดนั่นละแล้วก็หลังจากหันมาก็คือสองงวดแม่นบ่แม่
เออ มาข้อยก็ถือ เออถือได้ซุงวดอยู่เด้
โอ้เจ็ดงวดแล้วตัวนี้หลุดเจ็ด
ข้อยก็กินได้บัดนี้ข้อยก็ว่า ไอ้ซื้อ
แสดงว่า
ซื้อได้ละเนี่ยห้าสี่สี่ห้าเก้าสี่สี่เก้า ซื้อออกก็ออกซุเที่ย
ค่ะ
แต่ยังมาออกเลขไงเนาะข้อยก็เงิดไหล ถูกอยู่เด้ ถูกว่าบัดเลขไงบ่ซื้อบ่พ่อใหญ่ว่า บัดสิถอยลงมาซื้อเอาสี่สี่กับเก้าห้าห้าเก้าหกสี่สี่เก้าตัวหก หกสี่สี่สี่เส้นตัว
ไปคุ้ม <laughs> ไปคุ้มเล็กน้อยปีนต้นไม้ในความฝัน
โอ้ยข่อยฝันหิวนี่นะ
<laughs> ครับ
ฝันดีอยู่อั่น
โอ้ยจะมันออกลอตเตอรี่ศูนย์ห้าเขาจะได้เงินมาอะไร
ครับ
แต่ว่าลอตเตอรี่เจ้าซื้อไว้จักใบตอนนั้น
เขาไม่ได้ออกห้าศูนย์ โอ้ยข่อยก็เสื้ออะไรตัวหมู่นั่นข่อยเอาน้ำอีจ้าก็สี่ใบศูนย์ห้า
ค่ะ
น้ำบักสิแงก็สองใบเท่านั้นน่ะว่าห้าหกใบน่ะ
ค่ะ
มันว่าบ่ออกมันแบบว่าออกห้าศูนย์น่ะนี่ นี่จ้าว่าคนว่าสิบอกเจ้าซื้ออยู่อันน้ำข่อยเขาก็ซื้อเอาก็ได้
บ่ได้ไปกลับผมเนี่ย
บ่ งวดนั้นน่ะตัวเพิ่นบอกข่อยอยู่งวดที่เพิ่นก็ถือพวกศูนย์หาเพิ่นก็หาศูนย์เพิ่นก็ถือแสนหนึ่งมื้ออันฮวดเก้าสี่กับสี่หาเพิ่นก็ได้แสนหนึ่งเพิ่นให้ข่อยห้าร้อยเพิ่นให้ซื่อๆดอกว่าเพิ่น
<laughs> ครับ
ค่ะ
ว่าแม่ป้าเพิ่นว่าเพิ่นหัวดีเขาเจ้าซื้อขึ้นซื้อลงเขาเจ้าเบิดเงินเนาะ
อืม
น่ะต้อยแม่
อืมเพิ่นน่ะมีทุนเนาะครับเนาะ
เพิ่นมีทุน
เขาเจ้าฮู้
เด้อฮอดละแสนละแสน
ครับ
ฮะ
ไผมาไผก็เว้าแล้วก็ซื้อตัวนั้นเป็นคนขายเนาะ
ว่าจะไดก็
<laughs>
ถึก
เอาถือตัวน่ะต้อยแล้ว
งวดละแสนละแสน
โอ้ยเราก็ได้อยู่ตัวถามพ่อใหญ่นี่
เพิ่นมีทุนอยู่แล้วเนาะครับเนาะ
ให้เจ้าทุกวันว่าจังเฮาเราซื้อเป็นเด้
อืม ครับ
คันหาเก้าเก้าหาแล้วก็ซื้อสี่เก้าเก้าสี่เนาะซื้อหาสี่เก้าสี่สี่เก้าบ่ข่อยบ่น้ำเหล้าเด้บ่
ค่ะ
ครับ
ข่อยหาเก้าพุ่นเนี่ยบ่ข่อย
โอ้เพิ่นน่ะซื้อเป็นเนาะเพิ่นเอา
อืม
เราซื้อเป็นเนาะ
กันบน
เออน่ะจ่อยเราได้ตัว
ขึ้นแต้มหนึ่งลงแต้มหนึ่งสิกันไว้
อืม
คนมีทุนแล้วก็รู้จักซื้อขึ้นซื้อลง
อันนาดมก็ถือน้ำเพิ่นเจ้าบาทเพิ่นว่าเขาเริ่มเขียนให้เจ้าก็เลยเขียนแตะเก้าหาหาเก้าให้เจ้าก็เริ่มเขียนเก้าสี่ให้เจ้ายี่บาทนั่น
ค่ะ
โอ้ยยังบ่ได้เงินจัง
อันแม่ที่ฝันอะเกี่ยวกับคนเสียชีวิตแล้วซื้อหยังก็ครับซื้อปัน
พ่อใหญ่ปาน
พ่อใหญ่
พ่อใหญ่
ปาน
ปาน
พ่อใหญ่ปาน
ปาน เราตายเตอดึงเด้อเตอโดนปีเจ้าปีร้อยปีเจ้าปีถามพ่อใหญ่เป็นหยัง
อ๋อครับ แสดงว่าเพิ่น
ใจจังฝันเห็นแล้ว
เสียชีวิตจะโดนแล้ว
ฝัน ตลอดแล้ว
เพิ่นท่านจะมาให้โชคบ่แม่
จัก
เพิ่นจะมาเขามาเข้าฝันแม่
ข่อยก็ได้ฝันข่อยฝันมันไงกันที่ที่แยกนั่นแหละว่าแนวว่าซั่นมึงคือว่าไปเมืองบักปานแขกแนวว่าซั่นโอ้ยบ่ได้ไปเป็นหยังข่อยวาจั่งสิมันตายมื้อวานอีหามึงตาบายสามผลมึงคือว่าไปเมืองมันมันว่า
อืม
แต่อายุใจก็อยู่เฮียนมันนั่นแหละพันว่าข่อยสิซื้อหาสามสามสามแปดหาน้ำเน่าอยู่เด้
สามแปดห้าแม่นบ่
เอาใจสิซื้อดองมึงฮอดนี่บ่
อะอายุเพิ่นน่ะแม่
สามแปดห้า
อายุเราหาสิบห้า
เอาอายุบ่
อายุห้าสิบห้าปี
อืมสามแปดห้า
อายุห้าสิบห้าบ่
แต่ว่าบ่บ่มันว่าแต่เก่ามันคันสิได้มันบ่เป็นคนแต่ว่าเลิศขึ้นฮอดฝันแมงว่าไปตาสัตว์ไปมันแต่คนตาย
ฝันเห็นคนตาย
อืมฝันเห็นพ่อใหญ่ป่ะ
เพิ่นเพิ่นจะมาให้โชคอยู่บ่ครับเพราะว่าเพิ่นน่ะเสียชีวิตแต่
จักข่อยสิซื้อเออถ้าอยาก
คน
โดนแล้ว
สิซื้อตัว
ตายมีมีศูนย์บ่แม่
มันก็จุนเนี่ยคันว่ามันสิตายมันก็ข่อยว่าสิซื้อศูนย์แปดห้าศูนย์สามแปดห้าไปนี่เดี๋ยวมันมาตายบ่ายสาม
ศูนย์แปดห้าสามแปดห้าเขียนให้แล้วนะ
มาถึงแต่หาไปเลยรถงามตัว
ศูนย์
ข่อยเขียนไว้แต่พ่อใหญ่หัวยังไม่เขียนอีหยังข่อย
แม่แม่เขียนไว้แล้วมันบ่ตัวนี้
ว้าข่อยก็เขียนใช้สมุดไว้
ศูนย์แปดห้าก็สามแปดห้าเขียนให้ เอฟ ซี เบิ่งนำ
มันบ่มันแหมคันสิได้มันบอกเป็นตัวโลดอันมันบ่หวดนี่บ่บ่ปานใด
ฮะ อันนี้หันให้เฮาตีเองว่าติ
มันตีเองว้ายถามพ่อใหญ่ก็
<laughs> มันก็บ่รู้แล้วว่ามันจะออกตัวใดเนาะแม่เนาะ
ดะ ข่อยอีข่อยว่าอีไผซื้อก็บ่ซื้อ
ค่ะ
ข่อยก็ได้หลายใบอยู่ดอกว่า
เนาะ
เท่าใด
ข่อยสิซื้อบอกข่อยซื้อห้าห้ากับแปดห้าห้าแปดนี่ล่ะ
ครับ ครับห้าห้า
เอาซื้อซื้อตัวใดก็
ห้าแปดแปดห้านี่ล่ะข่อยสิซื้อ
นั่นห้าแปดแปดหายแม่ว่า
ข่อยซื้ออายุพ่อใหญ่ปานอยู่ห้าสิบห้า
อายุ
หาถึงกับหาหนึ่งเลย
ครับโอ้
ไล่กันมามันพลาดมั้งหัน
หลังจากทำบุญมาแล้วก็ถูกอีกห้าศูนย์กับห้าหนึ่ง
เออ
ไล่กัน
ก่อนที่จะไปกินข้าวแลงอยู่หน้ามื้อนั้นน่ะถึงมาแล้วสี่หางวดติดเนาะ
อยู่เด้
แม่น
แล้วก็มาลุดลุดงวดนั่นก็ทำบุญมาแล้วก็คือมาถึงอีกสองงวด
ก็ได้ใส่อันได้แท้ ยินบ่ เว้าก็คือว่าเว้าเนาะ
เออ
พ่อใหญ่มีแต่
แล้วเขางวดนี้จะเป็นแปดแล้วนี่
อันบ่คือกันเนาะ
ได้กว่า
เดี๋ยว
เจ้า
ขาดฝันของคุณแม่
บ่
มีได้กระตาหนึ่งพุ่น
เน่านะครับ
ฮะ
บ่
บ่ถือ
กระดูก
บ่มีดวง
<laughs>
อ่า
บ่ได้เด้อนางตัง
สรุปเลย
ค่ะ
ว่าพ่อใหญ่เจ้าสิไปซื้อหยังตัวอื่นซื้อเอาศูนย์ห้าศูนย์นั่นก็ว่า
นะครับความฝันของแม่เน่านะครับ สามแปดห้าศูนย์แปดห้า
งวดหาศูนย์แม่นบ่
สองตัวห้าห้า
เออบ่เอา
อ่า
บัดมื้อข่อยก็ว่าข่อยซื้อหกสี่กับเก้าห้าห้าเก้า
กับห้าแปดนะครับ ห้าแปดแปดห้ากลับไป
ค่ะ
อืม
ครับเด้อ
เพิ่นว่า
ครับ
บ่มีจังเม็ด
ลุงมุ้ยบุญมาถือดิเงิน
โอ้
โอ้ยอีหลีเด้
เทวดา
แม่นความอีหลีแม่เว้าถึกเว้าถึก
บ่มีเด้
หนูก็บ่ถึกคือกันนี่แหละ
เงินเทวดา
บ่เด้ขนาดบอกเป็นตัวนี่ยังยังบ่ซื้อพ่อใหญ่ข่อยอยู่สองเนาะ
ปากบ่ออก ค่ะ อ่า
พ่อใหญ่ข่อยคือฝันแปลกกับฝันว่าเขาว่าอีหอมจันทร์มันว่าเรียกสิออกตัวใด ห้วยมันว่ามันก็ออก สี่ศูนย์ห้านั่นเด้ก็ซื้อศูนย์ห้าศูนย์พนันว่า
ค่ะแม่
ข่อยหูเมียขึ้นบ่กะ ข่อยไปราชการ
งวดนี้เด้อพี่น้องสิบหกมีนาคม
แต่ว่าหวดนี่มันบ่บอกเป็นตัวคือหวด
งวดนี้แม่ตีเอาตัวนี้แม่นบ่ค่ะ
ว้ายพ่อใหญ่ป่านแล้วก็แปดเนาะ
อันนี้งวดนี้แม่เน่าเพิ่นตีเอาตัวเลข
แล้วก็ตายเนาะซื้อศูนย์แปดห้าโลดอกศูนย์แปดแปดศูนย์แต่มันทำ
ให้วงกลมตัวใดนี่แม่
โอ้ยอันจังว่าน่ะแปลว่าย่ามเราได้เรียกหมูผู้มามันต้องซื้อสองหวดเลยน่ะแปลว่า
โอ้
น่ะแปลงเราบ่เคยซื้อเนาะ
บ่แล้วแล้วถึงนะบ่
หูเราบ่ซื้อเราเราบ่เคยซื้อเราบ่ซื้อ
แล้วบ่ค่อยซื้อเลขเนาะ
อืม โอ้ย
อ่ะพี่น้องอันนี้ได้อตัวเลขของแม่เนานะคะสำหรับงวดนี้ฝันว่าจะได้ก็แม่ฝันเห็นตาปานบ่
ได้เงินเถอะ นะ อืม
ตาปานนี่เป็นแปดแม่นบ่
ว่าไงป่ะ ว้ายพ่อใหญ่ป่านเราก็น้ำแปดเนี่ย
ค่ะ
เป็นเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเพิ่น
อายุเพิ่นนี่ห้าสิบห้า
ได้ แล้วตายแต่หน่อยๆตายแต่อายุ
ห้าสิบห้าปีเพิ่นเสียนะ
ค่ะห้าสิบห้าปีคือเพิ่นเสีย
มีบ่มีหลวงว่าได้เด้ต่างว่าได้เด้คันบ่มี
อันค่าว่าศูนย์แปดห้านี่ตีมาจากตัวใด
ว้ายเราตายก็เป็นศูนย์ตัวคนตายเนาะเขาก็
แปดห้าเด้
ค่ะ
แปดห้าเด้
ร้อยกับศูนย์แปดห้าห้าแปดก็ซื้อกลับเอาเขาบ่ซื้อหลายตัว
อ๋อปานตาปาน
แล้วพอไอ้ป่านเราก็แปดตัว
ปานเป็นแปด
อันนี้คือ อ่า
แต่ว่า
อายุห้าสิบห้าปีได้มาจับใส่กัน
คันคันคันแม่น คือหวดที่ผ่านมาเนี่ยโอ้ ว่ามันคักอีหลี บวกคักบวกบวก
ค่ะ
ไปบวกคนบ่ตอน
เอาให้โชคให้มาเด้อพี่น้องเป็นตัวเลขของคุณยายเนานะคะ
โอ้ยน่ะตัวเราได้หลายอยู่ เพิ่นให้ข่อยอยู่เพิ่นให้ข่อยพันหนึ่งอยู่ดอกว่า
สามแปดห้าศูนย์แปดห้าห้าห้าแล้วก็ห้าแปดนะคะ
งวดว่าหันข่อยบ่ถือเพิ่นก็ให้ เพิ่นก็ให้สาสี่ห้าร้อยให้ห้าร้อย
ย้ำนะคะเป็นแนวทางขอให้ เอฟซี
แม่นกระลำก็งามงาม
ทุกท่านใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
อัน อันนั้นข่อย
กระลำก็งามงาม
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม